นะ ไปถ่าย YouTube ก็ถาม
สวัสดีครับ เราจะพามารับชมสวนมะระกันนะครับ
อันนี้ไปส่งไหนนะไปส่งเองไงเนี่ย
ครับผม
ส่งไหนกรุงเทพ
ครับ
ส่งแถวไหนนะ
ไปส่งสี่มุมเมืองครับผม ฝั่งสี่มุมเมืองกับดอนแขวน ครับ
อันนี้ปลูกได้10 มื้อเนาะ
ครับผม
ไอ้ปลูกจักมื้อก็ได้เก็บนี่
45 วัน
45 วัน
ครับผม
โอ้แป๊บเดียวเลยดิ ถ้าไปส่งก็ส่งโลเท่าไหร่ฮะ
มันตอนนี้มันก็ โลละ น่าจะ เกือบ30 บาทแล้ววะครับตอนนี้
30 บาท น้ำนี่ให้ทุกเช้าเย็นทุกวันเนี่ย
ครับผมน้ำให้เช้าเย็นครับ
45 วัน เก็บได้นานอยู่เนาะข้างหนึ่ง
เก็บได้เดือนหนึ่งครับ
เก็บได้เดือนหนึ่ง ลงทุนไม่เยอะหรอกวะนี่
โอ้มันก็เยอะอยู่นะ
หมดอะไรบ้างนี่
หมดไป 2-3 หมื่นเลย30,000 40,000แต่มีของเก่าเนาะ ทำชุดสองมันก็ไม่ค่อยลงทุนอะไร
ไอ้มดก็ไประบบน้ำไหมเนี่ย
ครับพวกระบบน้ำพวกเชือกพวกตะข่ายนี่แหละ
โอ้แต่ขายพวกนี้นี่วะ เขาขายไงแต่ขายเอ็นนี่
ตะข่ายนี่ก็หัวละ ปากละ115 บาทครับ
ปากก็115 บาทได้กี่เมตรฮะ
มัน100 เมตรมั้งครับ
100 เมตร
ครับ
นี่ประมาณพื้นที่ประมาณ4 ไร่ 5 ไร่มั้ง
ครับผม
ระบบน้ำมันก็จะหมดเยอะหรือวะนี่ PVC
หลายบาทอยู่
อันนี้ก็ของเก่านี่
ไหนครับ
PVC นี่
PVC นี่มัน
เคยทำมาก่อนไหมนี่
ของ ทำอยู่ก็นาครับเราก็รื้อมาปลูกข้างบนหน้าฝน
โอ้ทำอยู่ก็นานุ่น
นาครับผมหน้าฝนมันทำก็นาไม่ได้มันน้ำท่วม ก็เลยย้ายขึ้นมาข้างบน
อ๋อทำก็น้าไม่ได้
ดินก็สวยเนาะดินทรายเนาะ
น้ำมันท่วมนี่
ดินมันไม่ค่อยเก็บน้ำเท่าไหร่
แต่ที่ตาปลูกมานี่ดินทรายหรือดินไหนดีกว่ากันนี่
สู้ดินเหนียวไหมครับไม่ได้ครับดินเหนียวมันอมน้ำดีกว่าครับมันอมน้ำนานกว่าครับ
ดิน เหนียวงามกว่า
อันนี้ดินทรายมันทรายนั่นเกิน
ทดไปก็หาย
ครับมันหลุดไปมันหายแต่ทางนี้มันใช้น้ำยศเนาะมันก็ง่าย ทางนี้มันต่อเติมต้นมันเหลือ
อ๋อนี่วางสายน้ำยศ มาถึงนี่ไม่ถึง
มันอันนี้มันต่อเติมกับมันเหลือต้นมันเหลือเยอะก็เลย
ต้นมันเหลือเยอะ
ต่อขึ้นมาครับ
อ๋อพวกนี้ไม่ต้องลดเลยวางสายน้ำยศเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูระบบน้ำหยดกันครับ
เปิดกี่นานไหมเนี่ยน้ำยศเนี่ยกี่ชั่วโมง
ผมก็เอาจนชุ่มครับประมาณ2-3 ชั่วโมงครับ
2-3 ชั่วโมง สุดยอดเลยครับแปลงมะระ โอ้งามขนาด อันนี้เขาก็ว่างน้ำยศครับแปลงมะระครับ เฮ็ดคล้ายๆครับอยู่อิสราเอลครับเนี่ย ถึงเวลาก็เปิดน้ำยศให้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง ปลูกบัวดนครับเนี่ย45 มื้อก็ได้ขายแล้วครับมะระ น้ำก็น้ำห้วยแล้วครับนี่สูบมาจากในห้วยครับเนี่ย นี่ก็คือทอเมียนหลักครับ นี่สูบมาจากห้วยครับเนี่ย แล้วก็ค่อยแยกออกเป็น น้ำหยศ ซ้ายขวา แต่ก่อนแกปลูกในนาครับ แต่ในนาเนี่ยมันน้ำท่วมก็เลย มาปลูกฟังห้วยครับเนี่ย พอดีนปคเขาลอกห้วยไม้ได้ดินมาถมฟังหน้าพอดี ผมว่าโอเคนะครับ บอมันใส่เวลาบ่ดน ราคาก็โอเคเลย30 บาทผมว่า มีทีกับหนาเฮ็ดอยู่ครับเนี่ย
ตะไคร้นี่ก็ให้พันยอดขึ้นไปเรื่อยนะครับ ให้มันเดินตามตะไคร้ขึ้นไปเรื่อยๆครับ น้ำนี่ก็ให้เปียกๆไว้เลยเด้อครับเนี่ย ผมว่าถ้านาแล้วเนาะถ้ามีน้ำในห้วยในคลองอะเนาะ สูบมาเฮ็ดในคันนานี่คือสิดี ดีกว่าไอ้ปล่อย ที่ถิ้มไว้ซื่อๆนะครับ มาปลูกมะระนี่ผมว่าโอเคนะครับ นี่ก็ย่างมาจนสุดสวนแล้วครับเนี่ย อันนี้ทั้งหลังสวนมัน ย่างไปก็สิ นะครับ ฝั่งห้วยครับ ฝั่งห้วย สิสูบน้ำมาหดนี่นะครับ ห้วยนี่ก็คือห้วยลำปะเทียเลยครับเนี่ย อยู่ไอ้ บ้านยาค่าครับเนี่ย บ้านยาค่าอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ สิพาย่างชมเบิ่งข้างๆสวนครับเนี่ย นี่ก็สุดสวนก็เอาเชือก ตึงไว้ครับ ขึงไว้ นี่ก็ ให้ระบบน้ำเพิ่นล่ะครับเนี่ย ที่สูบขึ้นมาจากห้วยครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับเพิ่นเอาหยังสูบครับ เพิ่นเอาไอ้ เครื่องสูบน้ำน้อยเนี่ยครับ เป็นไอ้หน้าสามครับเนี่ยสูบขึ้นมาจากห้วย เป็นเบนซินครับ ปั่น เอาใส่ท่อแล้วก็มันสิแยกเป็นน้ำหยดแล้วครับนี่ อันนี้ก็คือ น้ำมันครับเนี่ยน้ำมันไว้ใส่เครื่องสูบครับผมว่านี่ สูบขึ้นธรรมดานะครับบ่มีหยังซับซ้อนนะครับ สูบไปแล้วก็สิเข้า ไอ้ท่อเมก็สิแยกย่อยออกไปแล้วก็สิเข้าไป สายน้ำหยดครับ กระจายไปทั่วสวนครับ ประหยัดน้ำครับระบบนี้ ระบบน้ำหยดนี่น่าเอาไปเฮ็ดครับบ่ว่าแต่ไอ้มะระหรอก ปลูกพืชชนิดอื่นก็น่าเฮ็ดครับ เพราะว่าอิสราเอลนี่เขาก็ ใช้น้ำหยดเบิดครับว่าแต่ปลูกอิหยัง พืชผักเขาปลูกอิหยังเขาก็ใช้น้ำหยดเบิดครับเพราะประเทศเขาบ่มีน้ำนะ มันก็สิใช้น้ำน้อยลง ต้นทุนเราก็น้อยลง ฤดูแล้งบ่มีน้ำก็สามารถเฮ็ดได้นะครับ เพราะใช้น้ำบ่หลาย อันใดบ่ถึกน้ำแกก็เอาสายยางฉีดหดช่วยครับเนี่ย ให้มันเปียกทั่วกัน
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวอีก 4-5 มื้อสิพาพี่น้องมาเบิ่งใหม่ครับ ว่าผลผลิตสิเป็นจั่งใด ขอบคุณครับ